Försiktig försiktig ระมัดระวังเวลาหั่นเพื่อนๆซื้อไก่งวงมาเกือบสามกิโลค่ะ นี่มัน ไอ้ลดราคาแล้วนะ นี่กับเพื่อนๆนี่ตัวเล็กสุดแล้วนะ อ่า ไอ้เกือบหกร้อยบาทแต่ก็ดีนะซื้อได้แต่บ้านเราเขาซื้อไม่ได้ โอ้ฟิน ฟินเนาะ โอ้สีสวยเพื่อนๆไก่งวงค่ะ เสร็จแล้วค่ะเพื่อนๆเดี๋ยวป้าจะกินกับเส้น ป้าจะผัดเส้นกินกับนะคะ ใส่ข้าวนิดนึงใส่เส้นนิดนึง ทำเป็น ก๋วยเตี๋ยวแห้ง <laughs> เดี๋ยวป้าจะใส่น้ำซุปนะ มันจะได้นัว แกทำเป็นชิ้นๆให้กินมันค่อยง่าย นี่น้ำจิ้มฝรั่งนะคะ ของป้ากินแบบนี้ล่ะนี่ก็เพื่อนๆ แกหั่นเป็นชิ้นเล็กๆป้าใส่พริกอ่า พริกที่เราคั่วนะคะเพื่อนๆ นี่ <laughs> เพื่อนๆ กินไก่งวงค่ะ กินไก่งวงด้วยกันนะคะ โอ้โหเหนียวเหนียวว่าโหด
Ja, det är så kalkon. Eh.
เดี๋ยวป้าจะ เอาต้มเป็นก๋วยเตี๋ยว ชนแก้วเพื่อนๆ ป้ากินพอให้ เลือดลมมันวิ่ง ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่เพื่อนๆ ชนแก้วนะ ป้าว่ากินไก่งวงเนี่ย เนี่ยอย่างเงี้ยถนัดนะเพื่อนๆ <laughs> จับกินอย่างนี้เลยถนัดดีจ้ะ <laughs> มันเยอะเกินอ่ะ ใส่ถั่วด้วยค่ะ กินไอศครีมค่ะเพื่อนๆ <laughs> กับวิน กินแปลกๆไหมป้า อืม ไม่เมาค่ะดื่ม ดื่มนิดเดียว พอเป็น พิธี เพื่อนๆ ป้าพากินไอครีมแล้ว ใส่สารพัดถั่วเหมือนกันค่ะ